เชียงใหม่ เมืองแห่งวัฒนธรรมและความงาม แต่ที่มุมหนึ่งของเมืองนี้ ซ่อนหมู่บ้านที่ถูกขนานนามว่า ลัดดาแลนด์ หมู่บ้านลัดดาแลนด์เคยเป็นความฝันของใครหลายคน ก่อนที่ฝันนั้นจะกลายเป็นฝันร้าย ที่นี่เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงของบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ มีคนเล่าว่า บ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่ได้นานเกิน 3 เดือน คืนหนึ่ง เสียงกรีดร้องดังลั่น ก่อนทุกอย่างจะจบลงด้วยความตาย ฉันเห็นผู้หญิงในชุดขาว เดินอยู่หน้าบ้านตอนตี 3 จากหนึ่งบ้าน กลายเป็นทั้งหมู่บ้านที่ไร้ผู้คน ไม่มีใครรู้ อะไรคือเรื่องจริง อะไรคือเรื่องเล่า ลัดดาแลนด์อาจจะยังรอใครสักคน ที่กล้าเข้าไปอยู่